สวัสดีครับ ต่อไปนี้เราจะมาศึกษาเนื้อหาเกี่ยวกับการแยกเมทริกซ์ แอล ยู หรือ LU Decomposition Method ซึ่งเราก็เริ่มต้นกำหนดให้ A เป็นเมทริกซ์ขนาดสามคูณสามนะมี สาม แถว สาม คอลัมน์ดังนี้ สามารถแยกออกเป็นเมทริกซ์ L หรือ L ก็ย่อมาจาก Lower Triangular Matrix หรือเมทริกซ์สามเหลี่ยมล่าง ซึ่งในที่นี้เราจะกำหนดให้สมาชิกในแนวทแยงเป็น หนึ่ง สมาชิกในแถวที่สองคอลัมน์ที่หนึ่งก็จะเป็น แอล สอง หนึ่ง สมาชิกในแถวที่สามคอลัมน์ที่หนึ่งก็จะเป็น แอล สาม หนึ่ง สมาชิกในแถวที่สามคอลัมน์ที่สองก็จะเป็น แอล สาม สอง และเมทริกซ์ U หรือ Upper Triangular Matrix หรือเมทริกซ์สามเหลี่ยมบน สมาชิกในแถวที่หนึ่งคอลัมน์ที่หนึ่งก็จะเป็น ยู หนึ่ง หนึ่ง แถวที่หนึ่งคอลัมน์ที่สองก็จะเป็น ยู หนึ่ง สอง สมาชิกในแถวที่หนึ่งคอลัมน์ที่สามก็จะเป็น ยู หนึ่ง สาม แถวที่สองคอลัมน์ที่หนึ่งก็จะเป็นศูนย์ แถวที่สองคอลัมน์ที่สองก็จะเป็น ยู สอง สอง แถวที่สองคอลัมน์ที่สามเป็น ยู สอง สาม และสมาชิกในแถวที่สามคอลัมน์ที่หนึ่งและคอลัมน์ที่สองเป็นศูนย์นะครับ และแถวที่สามคอลัมน์ที่สามเป็น ยู สาม สาม ซึ่งเมทริกซ์ A ก็จะเขียนได้เป็น L คูณ U นั่นเองอ่ะทีนี้เรามาพิจารณาถ้าเอา L คูณกับ U นั่นก็คือได้เมทริกซ์ A ในการคูณเมทริกซ์ได้เมทริกซ์ A ผลคูณนะครับ ก็จะได้ดังเมทริกซ์ข้างล่างนี้นะครับ ซึ่งสมาชิกในแถวที่หนึ่งคอลัมน์ที่หนึ่งก็เกิดจากการเอาแถวที่หนึ่งของ L คูณกับคอลัมน์ที่หนึ่งของ U นั้นคูณเสร็จแล้วนำมารวมกันหนึ่งคูณกับ ยู หนึ่ง หนึ่ง ก็ได้ ยู หนึ่ง หนึ่ง บวกกับศูนย์คูณศูนย์บวกกับศูนย์คูณศูนย์ตรงนี้ก็จะได้เป็น ยู หนึ่ง หนึ่ง นั่นเอง ต่อไปเอาแถวที่หนึ่งของ L คูณกับคอลัมน์ที่สองของ U ก็จะได้เป็นหนึ่งคูณกับ ยู หนึ่ง สอง บวกกับศูนย์คูณกับ ยู สอง สอง บวกกับศูนย์คูณศูนย์ ซึ่งก็จะได้เป็น ยู หนึ่ง สอง นั่นเอง ต่อไปเอาแถวที่หนึ่งของ L คูณกับคอลัมน์ที่สามของ U จะได้เป็นหนึ่งคูณกับ ยู หนึ่ง สาม บวกกับศูนย์คูณกับ ยู สอง สาม บวกกับศูนย์คูณกับ ยู สาม สาม ซึ่งก็จะได้เป็น ยู หนึ่ง สาม ต่อไปนำแถวที่สองของ L นะครับ ไปคูณกับคอลัมน์ที่หนึ่งของ U ก็จะได้เป็น แอล สอง หนึ่ง คูณกับ ยู หนึ่ง หนึ่ง บวกกับหนึ่งคูณกับศูนย์ ตรงนี้ก็ได้ศูนย์ ศูนย์คูณศูนย์ ได้ศูนย์ ตรงนี้ก็จะได้เป็น แอล สอง หนึ่ง ต่อไปเอาแถวที่สองคูณกับคอลัมน์ที่สองบ้างนะครับ ก็จะได้เป็น L สอง หนึ่ง คูณกับ U หนึ่ง สอง บวกกับหนึ่งคูณกับ U สอง สอง นั่นเอง แล้วก็บวกกับศูนย์ ซึ่งก็จะได้เป็น L สอง หนึ่ง U หนึ่ง สอง บวกกับ U สอง สอง ดังนี้ เอาแถวที่สองคูณกับคอลัมน์ที่สามครับ ก็จะได้ L สอง หนึ่ง คูณกับ U หนึ่ง สาม บวกกับ U สอง สาม หนึ่ง คูณกับ U สอง สาม บวกกับศูนย์ครับ ก็จะได้เป็น L สอง หนึ่ง U หนึ่ง สาม บวกกับ U สอง สาม นั่นเอง ต่อไปก็เอาสมาชิกในแถวที่สามของ L ครับ คูณกับคอลัมน์ที่หนึ่ง แล้วนำมาบวกกัน ก็จะได้เป็น L สาม หนึ่ง U หนึ่ง หนึ่ง ต่อไปคูณกับคอลัมน์ที่สอง ก็จะได้เป็น L สาม หนึ่ง U หนึ่ง สอง บวกกับ L สาม สอง U สอง สอง นำไปคูณในคอลัมน์ที่สามครับ ก็จะได้เป็น L สาม หนึ่ง คูณกับ U หนึ่ง สาม บวกกับ L สาม สอง คูณกับ U สอง สาม บวกกับ U สาม สาม ก็จะได้สมาชิกดังนี้ ซึ่งเมทริกซ์นี้สิ่งที่จะได้ออกมาก็คือจะเห็นว่า U หนึ่ง หนึ่ง ก็คือ A หนึ่ง หนึ่ง นั่นเอง U หนึ่ง สอง ก็คือ A หนึ่ง สอง U หนึ่ง สาม ก็คือ A หนึ่ง สาม L สอง หนึ่ง U หนึ่ง หนึ่ง ก็คือ A สอง หนึ่ง L สอง หนึ่ง U หนึ่ง สอง บวกกับ U สอง สอง ก็คือ A สอง สอง L สอง หนึ่ง U หนึ่ง สาม บวกกับ U สอง สาม ก็คือ A สอง สาม นั่นเอง ซึ่งเราก็นำไปแก้สมการเพื่อหาสมาชิกของ แอล ยู ให้ครบทั้งหมด เรามาพิจารณาตัวอย่างครับ ในที่นี้เราจะยกตัวอย่างกำหนดให้ L เป็นเมทริกซ์ที่มีสมาชิก แถวที่หนึ่งเป็น หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แถวที่สองเป็น สี่ หนึ่ง ศูนย์ แถวที่สามเป็น เจ็ด สอง หนึ่ง และ U คือแถวที่หนึ่งเป็น หนึ่ง สอง สาม แถวที่สองเป็น ศูนย์ ลบสาม ลบหก แถวที่สามก็เป็น ศูนย์ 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 นำ L คูณ U ครับ เราพิจารณา L คูณ U ของเมทสองเมทริกซ์นี้นะครับ สมาชิกตัวแรกคูณออกมาแล้วครับ ในแถวที่หนึ่ง คอลัมน์ที่หนึ่ง ก็เกิดจากแถวที่หนึ่งของ L คูณกับคอลัมน์ที่หนึ่งของ U ก็จะได้เป็น หนึ่ง คูณ หนึ่ง แล้วก็บวกกับ ศูนย์ ก็เป็น หนึ่ง ก็คือสมาชิกตัวนี้ ต่อไปคูณกับคอลัมน์ที่สอง เช่นกันก็จะเป็น หนึ่ง คูณ สอง บวก ศูนย์ บวก ศูนย์ ก็เป็น สอง นะครับ ต่อไป หนึ่ง คูณกับคอลัมน์ที่สามบ้างครับ ก็จะได้เป็น สาม นั่นเอง ต่อไปเอาแถวที่สองของ L ครับ คูณกับคอลัมน์ที่หนึ่งของ U ก็จะเป็น สี่ คูณ หนึ่ง เป็น สี่ บวกกับ ศูนย์ บวกกับ ศูนย์ ก็เป็น สี่ นั่นเอง ต่อไปเอาแถวที่สองคูณคอลัมน์ที่สองครับ เป็น สี่ สอง เป็น แปด บวกกับลบสาม ก็เป็น ห้า ก็คือสมาชิกตัวนี้นั่นเอง ต่อไป คูณกับคอลัมน์ที่สามบ้าง ครับก็จะเป็นสี่คูณสามได้สิบสองบวกกับลบหกก็เป็นหกนั่นเองก็คือสมาชิกตัวนี้แถวที่สามครับต่อไปนำแถวที่สามไปคูณ ในคอลัมน์ที่หนึ่งก็จะเป็นเจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ดบวกศูนย์บวกศูนย์ ก็เป็นเจ็ดก็คือสมาชิกตัวนี้นั่นเองต่อไปคูณกับคอลัมน์ที่สองบ้างก็เป็นเจ็ดคูณกับสอง สิบสี่ เจ็ด สอง สิบสี่ลบกับหกบวกศูนย์ก็เป็นแปดก็คือสมาชิกตัวนี้นะครับและตัวสุดท้าย คูณกับคอลัมน์ที่สามครับก็เป็นเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดลบสิบสองบวกศูนย์ก็เป็นเก้าก็คือสมาชิกตัวแถวที่สามคอลัมน์ที่สามนั่นเองจะเห็นว่า L คูณ U ได้เมทริกซ์แถวที่หนึ่งเป็นหนึ่ง สอง สามแถวที่สองเป็นสี่ ห้า หกแถวที่สามเป็นเจ็ด แปด เก้าดังนี้ อ้าวต่อไปเราจะเอาเมทริกซ์นี้ไปแยกครับจากสมการที่เราได้ครับ ยู หนึ่ง หนึ่ง ก็คือ เอ หนึ่ง หนึ่ง ก็คือหนึ่งนั่นเอง ยู หนึ่ง สอง ก็คือ เอ หนึ่ง สอง ซึ่งก็คือสองตัวนี้ ยู หนึ่ง สาม ก็คือ เอ หนึ่ง สาม ซึ่งในที่นี้ก็คือเลขสามนั่นเองและต่อไปสิ่งที่เราได้จาก ความสัมพันธ์นะครับ L สอง หนึ่ง U หนึ่ง หนึ่ง เท่ากับสี่เพราะฉะนั้นเราแก้สมการหาเอา U หนึ่ง หนึ่ง เข้าไปแทนครับได้ L สอง หนึ่ง ก็คือและ L สอง หนึ่ง คูณ U หนึ่ง สอง บวกกับ U สอง สอง เท่ากับห้า เอา L สอง หนึ่ง เข้าไปแทนค่า ก็จะได้ U สอง สอง เท่ากับลบสาม ก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ L สอง หนึ่ง บวก U หนึ่ง สอง บวกกับ U สอง สาม เท่ากับหกแทนด้วยสี่และก็ U หนึ่ง สาม ก็คือสาม สาม สี่ สิบสอง เพราะฉะนั้น U สอง สาม ก็คือ หกลบสิบสองคือลบหก นะครับ ต่อไป L สาม หนึ่ง คูณ U หนึ่ง หนึ่ง เท่ากับเจ็ด U หนึ่ง หนึ่ง เป็นหนึ่งเพราะฉะนั้น L สาม หนึ่ง ก็เป็นเจ็ดต่อไป L สาม หนึ่ง U หนึ่ง สอง บวก L สาม สอง U สอง สอง เท่ากับแปดเพราะฉะนั้น L สาม หนึ่ง เป็นเจ็ด U หนึ่ง สอง เป็นสอง เจ็ด สอง สิบสี่ L สาม สอง U สอง สอง U สอง สอง เป็นลบสามเพราะฉะนั้นจะได้ L สาม สอง เท่ากับสองและ L สาม หนึ่ง U หนึ่ง สาม บวกกับ L สาม สอง U สอง สาม บวกกับ U สาม สาม ก็เท่ากับเก้าแก้สมการออกมาครับก็จะได้ U สาม สาม เท่ากับก็จะเห็นว่าเราได้ L คือแนวทะแยงเป็นหนึ่ง L สอง หนึ่ง ก็คือสี่ สาม หนึ่ง L สาม หนึ่ง เป็นเจ็ด L สาม สอง เป็นสอง L ของเราก็เรียบร้อยต่อมาพิจารณา U ครับ U ก็ได้ U หนึ่ง หนึ่ง เป็นหนึ่ง U หนึ่ง สอง เป็นสอง U หนึ่ง สาม เป็นสาม U สอง สอง ครับได้ลบสาม สอง สาม ลบหก และ U สาม สาม เป็นศูนย์ ก็จะเห็นว่าได้ L U เป็นอันเรียบร้อยครับ ต่อไปเราจะ หาเมทริกซ์ L U โดยดำเนินการเบื้องต้นทางแถวหรือ Elementary Row Operation หรือเป็น Gaussian Elimination เป็นการลดรูปเกาส์กำหนดให้ A เป็นเมทริกซ์ขนาดสามคูณสามที่มีแถวที่หนึ่งเป็นหนึ่ง สอง สาม แถวที่สองเป็นสี่ ห้า หก แถวที่สามเป็นเจ็ด แปด เก้า ดังนี้แล้วเราก็จะดำเนินการเพื่อจาก A นี้ให้เป็นเมทริกซ์ U ก่อนนะครับ ให้ได้เมทริกซ์ U คือใต้แนวทะแยงนี้เป็นศูนย์ทั้งหมด ในที่นี้ก็คือตำแหน่งที่เป็นเลขสี่ เลขเจ็ด เลขแปดนี่ตรงนี้ให้เป็นเลขศูนย์นะครับ อันดับแรกเราก็จะทำตรงตำแหน่งตรงเลขเจ็ดนี้เป็นศูนย์ ทำอย่างไรตรงเจ็ดนี้เป็นศูนย์ครับ ก็เอาลบเจ็ดคูณแถวที่หนึ่งแล้วมาบวกกับแถวที่สาม เขียนเป็นลบเจ็ด อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สาม สองแถวแรกเราก็ลอกไปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เหมือนเดิมครับ สองแถวแรก ส่วนแถวที่สามก็จะเป็นลบเจ็ดคูณหนึ่งเป็นลบเจ็ดบวกเจ็ดเป็นศูนย์ก็คือได้สมาชิกตัวนี้นะครับ ต่อไปลบเจ็ดคูณสองลบเจ็ดคูณสองเป็นลบสิบสี่ลบสิบสี่บวกแปดก็เป็นลบหกก็จะได้ ก็คือสมาชิกตัวนี้นั่นเอง ต่อไปลบเจ็ดคูณสาม เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ลบยี่สิบเอ็ดบวกเก้าก็เป็นลบสิบสองต่อไปเราก็จะดำเนินการต่อครับ โดยให้ตรงตำแหน่งเลขสี่นี้ให้เป็นศูนย์นะฮะ ใต้หนึ่งให้เป็นศูนย์ ทำอย่างไรจะเป็นศูนย์ครับ ก็เอาลบสี่คูณแถวที่หนึ่งแล้วมาบวกกับแถวที่สองครับ ลบสี่ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง แถวที่หนึ่งกับแถวที่สามยังเหมือนเดิมครับ ค่าที่จะเปลี่ยนไปคือแถวที่สอง นั่นคือลบสี่คูณหนึ่งเป็นลบสี่บวกสี่เป็นศูนย์ ลบสี่คูณสองเป็นลบแปดบวกห้าเป็นลบสามและ ลบสี่คูณสามเป็นลบสิบสองบวกหกเป็นลบหกก็คือ ได้ตำแหน่งตรงนี้นั่นเอง ต่อไปเราก็จะทำตำแหน่งตรงลบหกตรงนี้ครับ ให้เป็นศูนย์ทำยังไงจะตรงนี้เป็นศูนย์ก็เอาลบสองไปคูณกับแถวที่สองลบสอง อาร์ สอง บวก อาร์ สาม ลบสองมาคูณ สองแถวแรกก็ยังเหมือนเดิมครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ศูนย์ ลบสาม ลบหก ก็ เขียนลงไป ส่วนแถวที่สามก็จะได้เป็นลบสองคูณศูนย์ได้ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ลบสองคูณลบสามได้ หก บวกกับลบหกเป็นศูนย์ก็คือตำแหน่งนี้นะครับและลบสองคูณกับลบหกก็เป็นสิบสองบวกกับลบสิบสองเป็นศูนย์ก็จะได้เมทริกซ์ U เป็นอันเรียบร้อยครับต่อไปเราก็จะหาเมทริกซ์ L โดยการหาจากเมทริกซ์ I นะครับหรือ Identity Matrix ขนาดสามคูณสามโดยการดำเนินการเบื้องต้นทางแถวหรือ Elementary Row Operation นี่แต่ว่าเราจะทำย้อนกลับคืนนะครับขั้นตอนก่อนนี้เราทำเป็นลบ สอง อาร์ สอง บวก อาร์ สาม เราก็เริ่มที่เปลี่ยนเครื่องหมายด้วยนะฮะเป็น สอง อาร์ สอง บวก อาร์ สาม แล้วก็ไปที่ สี่ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง ก็ย้อนกลับไปที่ เจ็ด อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สาม ก็จะได้เมทริกซ์ L ตามต้องการเอาเราไปดูสไลด์ต่อไปนะครับเราเริ่มต้นที่เมทริกซ์ I ตัวแรกที่เราจะดำเนินการก็คือ สอง อาร์ สอง บวก อาร์ สาม ครับสองคูณกับแถวที่สอง สองคูณศูนย์ได้ศูนย์บวกกับศูนย์ได้ศูนย์ สองคูณหนึ่งเป็นสองบวกศูนย์เป็นสองและสองคูณศูนย์ได้ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นแถวที่สามก็จะเป็นศูนย์ สอง หนึ่งดังนี้ต่อไปเราก็ดำเนินการต่อครับเป็น สี่ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง จากผลลัพธ์ที่ได้มาเนี่ยครับเราดำเนินการต่อเอาสี่คูณกับ อาร์ หนึ่ง กับแถวที่หนึ่งหรือโรหนึ่งเนี่ยนะครับสี่ หนึ่งเป็นสี่บวกกับศูนย์เป็นสี่ สี่ ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง สี่ ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ ส่วนแถวที่สามก็เหมือนเดิมครับเป็นศูนย์ สอง หนึ่งและขั้นตอนต่อไปเราก็ดำเนินการโดยเอา เจ็ด อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สาม นั่นคือเอาเจ็ดคูณในแถวที่หนึ่งแล้วมาบวกกับแถวที่สาม เจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ดบวกศูนย์เป็นเจ็ด เจ็ดคูณศูนย์ได้ศูนย์บวกกับสองก็ยังเป็นสอง เจ็ดคูณศูนย์ได้ศูนย์บวกหนึ่งก็ยังเป็นหนึ่งนะครับสมาชิกในแถวที่สามก็จะเป็นเจ็ด สอง หนึ่งเป็นอันเรียบร้อยครับเมทริกซ์ L ที่เราได้ก็คือแถวที่หนึ่งเป็นหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์แถวที่สองเป็นสี่ หนึ่ง ศูนย์และแถวที่สามเป็น เจ็ด สอง หนึ่งดังนี้ เราก็จะได้เมทริกซ์ แอล ยู คูณแล้วก็กลับไปเป็นเมทริกซ์ A เหมือนเดิมครับนี่เป็นวิธีการหาโดยดำเนินการเบื้องต้นทางแถวครับเอาต่อไปเราจะใช้เมทริกซ์ แอล ยู นี่มาแก้ระบบสมการกำหนดให้ มีระบบสมการที่ A เป็นเมทริกซ์ของสัมประสิทธิ์ ของตัวแปรและ X เป็นเมทริกซ์ของ ตัวแปร B เป็นเมทริกซ์ของค่าคงที่ ซึ่งเราเขียนระบบสมการเป็นเมทริกซ์เรียบร้อยแล้วนะการแก้ระบบสมการในที่นี้เราจะใช้วิธีแบบ แอล ยู จาก เอ เอ็กซ์ เท่ากับ B แทน A ด้วย แอล ยู ก็จะเป็น แอล ยู คูณกับ x เท่ากับ b แล้วเราก็จะกำหนดให้ ux นี่เป็น y ได้เป็น ly เท่ากับ b L คือเมทริกซ์ที่เราหาไว้แล้วนะครับ y เรากำหนดเป็น y หนึ่ง y สอง y สาม มีสมาชิกเป็น y หนึ่ง y สอง y สาม เท่ากับ b ก็คูณตัวนี้เข้าไปครับ ได้เป็นแถวที่หนึ่งของ L คูณกับ y ก็จะเป็น y หนึ่ง เท่ากับสามก็จะได้ y ตัวแรก เอาแถวที่สองคูณ y บ้างครับ ก็จะได้ สาม วาย หนึ่ง บวก y สอง เท่ากับ สิบสาม แก้สมการออกมาได้ y สอง เท่ากับ สี่ ต่อไปเอาแถวที่สามของ L ครับ คูณกับ y ก็จะเป็น สอง วาย หนึ่ง บวก y สอง บวก y สาม เท่ากับ สี่ แก้สมการออกมาได้ y สาม เท่ากับลบหกอ้าวเราเห็นแล้วครับ y ของเราคืออะไร y ของเราก็คือเป็นเมทริกซ์มีสามแถวหนึ่งคอลัมน์ มีสมาชิกแถวที่หนึ่งเป็นสาม แถวที่สองเป็นสี่ แถวที่สามเป็นลบหก ซึ่งเราก็นำไปไปแทนค่า u คูณ x เท่ากับ y อ้าวจากตรงนี้เราจะเห็นว่า u เป็นเมทริกซ์ลดรูปแล้วนะครับ เป็นเมทริกซ์ลดรูป ux เท่ากับ y เพราะฉะนั้นเราพิจารณาสมการที่สามเลยนะครับ เป็น สาม เอ็กซ์ สาม เท่ากับลบหก จากตรงนี้นะครับ สาม เอ็กซ์ สาม เท่ากับลบหก ก็แก้สมการออกเป็น x สาม เท่ากับลบสองนั้น แล้วก็นำมาแทนในสมการที่สองขึ้นไปครับ ย้อนกลับขึ้นไปเป็น สอง เอ็กซ์ สอง บวก สอง เอ็กซ์ สาม เท่ากับ สี่ แก้สมการออกมาก็จะได้ x สอง เท่ากับ สี่ และนำไปแทนในสมการที่หนึ่งครับ เป็น สอง เอ็กซ์ หนึ่ง บวก สอง เอ็กซ์ สอง บวก สี่ เอ็กซ์ สาม เท่ากับ สาม ก็จะได้ x หนึ่ง เท่ากับ สาม ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ เป็นวิธีการแก้ระบบสมการโดยใช้ แอล ยู ซึ่งในที่นี้เราก็ได้ x หนึ่ง คือ สาม x สอง คือ สี่ และ x สาม คือลบสอง นั่นเอง เป็นคำตอบของระบบสมการนี้ ต่อไปเราเราจะนำเมทริกซ์ แอล ยู นี่ไปหา inverse ของเมทริกซ์ครับกำหนดให้ A เป็นเมทริกซ์ที่มี inverse โดยที่ A คูณกับสมาชิกในคอลัมน์ที่หนึ่ง x หนึ่ง ตัวนี้คือคอลัมน์ที่หนึ่งของ inverse ตัวที่ x หนึ่ง ตัวนี้เป็นคอลัมน์ที่หนึ่งของ inverse คูณแล้วก็จะได้คอลัมน์ที่หนึ่งของเอกลักษณ์ ซึ่งก็คือ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นี่นะครับ และ A คูณกับ เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สอง ตัวนี้ก็คือคอลัมน์ที่สองของ inverse ซึ่งยังไม่ทราบว่ามีตัวอะไรบ้าง ก็จะได้สมาชิกในคอลัมน์ที่สองของเอกลักษณ์ ซึ่งก็คือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นั่นเอง และ A คูณกับ เอ็กซ์ สาม ก็จะได้คอลัมน์ที่สามของเอกลักษณ์ ซึ่งก็คือ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นั่นเอง ซึ่งดังได้บอกแล้วว่าไอ้ เอ็กซ์ หนึ่ง สัญลักษณ์นี้ก็คือคอลัมน์ที่หนึ่งของ inverse ของ A นั่นเอง ส่วนตัวนี้ก็เป็นคอลัมน์ที่สอง และตัวนี้ก็เป็นคอลัมน์ที่สามตามลำดับไป inverse ของ A ก็คือเมทริกซ์ที่ประกอบด้วยสมาชิกที่เป็นคอลัมน์ที่หนึ่งเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง คอลัมน์ที่สองเป็น เอ็กซ์ สอง และคอลัมน์ที่สามเป็น เอ็กซ์ สาม ดังนี้ เราก็จะหา เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม นี่แหละครับ มาดูตัวอย่างครับอ้าวกำหนดให้ A เป็นเมทริกซ์ขนาดสามคูณสามที่มีสมาชิกในแถวที่หนึ่งเป็น หนึ่ง สอง ลบหนึ่ง แถวที่สองเป็น ศูนย์ หนึ่ง สาม แถวที่สามเป็น หนึ่ง สอง ศูนย์ ดังนี้ เราก็ไปแยกเมทริกซ์ แอล ยู ออกมาได้ดังนี้อ่าเราแยก แอล ยู เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เราก็ไปหาเอา L มาคูณกับ ดี หนึ่ง ได้ บี หนึ่ง อ่าซึ่ง ดี หนึ่ง ตัวนี้ตัวนี้ L ครับ ซึ่ง บี หนึ่ง ก็คือคอลัมน์ที่หนึ่งของเอกลักษณ์ จากตรงนี้ครับเราสามารถที่จะแก้สมการหา ดี หนึ่ง เท่ากับหนึ่ง เอาแถวที่สองคูณกับ ดี หนึ่ง บ้าง ก็จะได้ ดี หนึ่ง เท่ากับหนึ่ง ดี สอง เท่ากับศูนย์ และ ดี สาม เท่ากับลบหนึ่ง ต่อไปเราก็จะเอา u คูณกับ เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับ ดี หนึ่ง อ่า u ที่เราหาไว้แล้วครับ u คูณกับ เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับ ดี หนึ่ง ซึ่ง ดี หนึ่ง ก็คือ หนึ่ง ศูนย์ ลบหนึ่ง ที่หามาเมื่อสักครู่นี้นะครับ แก้สมการตัวนี้ออกมาได้เป็น เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับลบหก เอ็กซ์ สอง เท่ากับสาม และ เอ็กซ์ สาม เท่ากับลบหนึ่ง นี่คือ เอ็กซ์ หนึ่ง ที่เป็นสมาชิกในคอลัมน์ที่หนึ่งของ inverse ต่อไปก็หาทำนองเดียวกันครับ เอา L คูณกับ ดี สอง เท่ากับ บี สอง ครับ แล้วก็แก้สมการหา ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม ออกมา ได้เป็น ดี หนึ่ง เท่ากับศูนย์ ดี สอง เป็นหนึ่ง และ ดี สาม เป็นศูนย์ ต่อไปก็เอา u คูณกับ เอ็กซ์ สอง อ่าตัวนี้แทนเป็น เอ็กซ์ สอง นะ u แทน เอ็กซ์ สอง เท่ากับ ดี สอง ซึ่ง ดี สอง ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ที่เราหามาเมื่อสักครู่นี้นะครับ แก้สมการตรงนี้ออกมาครับเราพิจารณาจากเนื่องจากว่า u เป็นเมทริกซ์ลดรูปเรียบร้อยแล้วพิจารณาสมการที่สามก็จะเป็น เอ็กซ์ สาม เท่ากับศูนย์ เมื่อได้ เอ็กซ์ สาม เท่ากับศูนย์ก็แทนค่า เอ็กซ์ สาม เข้าไปในสมการที่สอง และก็จะได้ เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม แล้วก็เอา เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม แทนในสมการที่หนึ่งขึ้นไปอีกก็จะได้เป็น เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับลบสอง เอ็กซ์ สอง เท่ากับหนึ่ง และ เอ็กซ์ สาม เท่ากับศูนย์ ดังนี้ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสมาชิกในคอลัมน์ที่สองของ inverse นั่นเอง และสุดท้ายครับเอา L คูณกับ ดี สาม เท่ากับ บี สาม ก็จะได้เป็น D บี สาม ก็คือ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นี่นะครับ เป็น บี สาม ก็คือสมาชิกในคอลัมน์ที่สามของ I จากตรงนี้เราก็จะเห็นแล้วว่า ดี หนึ่ง ก็คือ ศูนย์ ดี สอง ก็คือ ศูนย์ ดี สาม ก็คือ หนึ่ง ต่อไปเราหา u คูณกับ x สาม ได้ ดี สาม ก็จะเห็นว่า x สาม เนี่ยเท่ากับ หนึ่ง แล้วไปแทนในสมการที่สองครับ ย้อนขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะได้เป็น x หนึ่ง เท่ากับ เจ็ด x สอง เท่ากับลบสาม และ x สาม เท่ากับ หนึ่ง ก็จะได้ x หนึ่ง เป็นสมาชิกในคอลัมน์ที่หนึ่ง x หนึ่ง เป็นสมาชิกในคอลัมน์ที่หนึ่งของ inverse ของ A x สอง และ x สาม ดังนี้ เพราะฉะนั้น inverse ของ A ก็คือเมทริกซ์ที่ประกอบด้วยสมาชิกคอลัมน์ที่หนึ่งเป็น ลบหก สาม ลบหนึ่ง คอลัมน์ที่สองก็เป็นลบสอง หนึ่ง ศูนย์ และคอลัมน์ที่สามเป็นเจ็ด ลบสาม หนึ่ง นั่นเองครับโอเคนะครับสำหรับ LU Decomposition เราก็นำเสนอพอสังเขปเพียงเท่านี้ก็ขอให้เราไป ทำการศึกษาเพิ่มเติมทบทวนโอเคนะครับ สวัสดีครับ